เมื่อ 5 ปีกว่าๆ ที่ผ่านมา คนในประเทศไทยฉีดวัคซีนโควิดกันเยอะใช่ไหม โรคหนึ่งที่ทุกคนเป็นฉับพลันทันด่วน มันเป็นเหมือนลมพิษ ผดผื่นคันเต็มคะเยอเป็นผื่นแดงเป็นปื้น เต็มแขนเต็มขาเต็มคอ แล้วก็บริเวณเนื้ออ่อนๆ นะเพื่อนๆ ยายมองก็เป็นมาแล้ว หมอบอกว่า อู้ เป็นภูมิแพ้ เป็นลมพิษ โน่นนี่นั่น ให้ยามากินมาทา ไม่หายเพื่อนๆ มาหายเพราะอะไร สมุนไพรรางจืด ตัดสินใจทิ้งยากินสมุนไพรรางจืด รางจืดในประเทศไทยมีมากมายหลากหลายยี่ห้อนะ แต่ยายมองคือมีติดบ้านไว้ประจำอยู่แล้ว ก็คือของรางจืดอภัยภูเบศรกับของศีรษะอโศกเนาะ ยายมองก็กินเลย 2 เม็ด ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น เพราะยายมองเป็นเยอะเนาะ หายตั้งแต่วันแรกที่กิน หายคัน ผดผื่นน่ะ มันยุบตั้งแต่ 1 ชั่วโมงแรกที่กินเพื่อนๆ แต่ยายมองก็กินต่อ 3 วันให้ครบนะ แล้วทีนี้ถ้าใครที่เกิดอาการอีก เราก็กินแค่ 2 เม็ดเพื่อนๆ แล้วก็พอนะ อย่ากินพร่ำเพรื่อนะ รางจืดน่ะ รีบไปหาซื้อมาไว้ติดบ้านไว้เป็นยาสามัญประจำบ้าน และอย่าลืมพกใส่กระเป๋าติดตัวไปด้วย เพราะไม่รู้ว่าเราจะไปกิน เราจะไปแพ้อาหารทะเล ไปกินเห็ดเมาเบื่อ หรือไปเจอพิษอะไร แมลงสัตว์กัดต่อยนะเพื่อนๆ รางจืดนี่เป็นราชาสมุนไพรถอนพิษที่สุดยอดมาก ทุกครอบครัวต้องมีไว้